เล่นอยู่สองเซิร์ฟ
<laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ เกมfarlight 84 นะครับ ก็เป็นเกม Battle Royale นะฮะที่น่าจะเรียกว่าอาจจะมาใหม่นะ แต่มันกำลังทดลองเล่นอยู่นะ ซึ่งก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับน้องชายผมเหมือนเดิมนะฮะไม่เคยเจอกับน้องชายผมก็น่าจะนานแล้วนะฮะซึ่งเป็นเกมที่ตอนนี้เป็นเกมที่ผมกำลัง ฝึกเล่นอยู่นะฮะตอนนี้เรียกได้ว่า เกมนี้มันมีลูกเล่นเยอะนะ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเกมที่ลูกเล่นเยอะจัดผมชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเดี๋ยวผมไปพูดในเกมแล้วกันนะฮะโอเคอย่าเสียเวลาฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
เกม
Subscribe นะฮะและอย่าลืมคอมเมนต์กันสุภาพด้วยนะครับ แล้วก็คุณน้องครับกดยืนยันได้แล้วครับ
กดนานแล้วเว้ย
กับเกมนี้นะครับจุดเด่นของเกมนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ เรื่องของ skill อาวุธนะฮะต่างๆแล้วเกมนี้สามารถกระโดดสูงได้นี่ฮะ dash ได้ด้วย เราสามารถ dash และกระโดดได้นะฮะ นี่ก็เป็น ที่เรียกว่าข้อดีได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนเป็น M10 M4 ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ปืนเนี่ยมันจะมีเรื่องของ skill นี่ เดี๋ยวผมใช้อันนี้ก่อนแล้วกันนี่ เห็นว่าเราจะสามารถใช้ skill ของอาวุธได้ซึ่งใน1อาวุธเนี่ยจะมี1 skill ปืนจะสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึงเลเวล5นะฮะไหนคนอยู่ไหนวะ
ดูตึกใหญ่ตึกใหญ่ตึกใหญ่
ได้เลย เราสามารถอัพเก็บปืนนะฮะซึ่งปืนเนี่ยถ้าเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยปืนมันจะอัปเกรดเลเวลได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา อันนี้ก็คือเป็นตัวแบบตัว ซึ่งเหมือนเป็นตัวกระโดดอะตัว dash อะซึ่งมันจะลด cooldown เห็นไหมมันจะเป็นสีม่วงมันจะลด cooldown ทำให้เราใช้ skill ได้ ไวขึ้นแต่ตอนนี้เจอคนครับเราต้องไปยิงก่อนแล้วกันนะฮะพูดเร็วชิบหายจังหวะนี้ต้องบอกเลยครับว่า อยู่ไหนอะ
เนี่ย
อยู่ไหนอะ
หาไม่เจอเลย
เกมนี้ถ้าจะพูดถึงข้อเสียมันในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการฮิวนะเวลาเราขยับหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยแอนิเมชันอะไรสักอย่างมันจะฮิวไม่ได้เว้ย ซึ่ง ตาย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  น่าจะบอทน่าจะบอท เราโอเคเราได้ปืนนี้มาอันนี้คือเก็บนะฮะไอ้ตรงเมื่อกี้คือการเก็บพลังงานเว้ยเราคุณเห็นพลังงานมุมบนขวาไหมมันคือพลังงานที่เราจะใช้สำหรับการ ซ่อมแซมรถซื้อของเปิดกล่องนะฮะมันจะใช้พลังงานพวกนี้นะในการ ซื้อทำ ต่างๆนั่นแหละ <laughs> ตรงนี้เป็นจุดชาร์จพลังงานนะฮะก็ไว้สำหรับชาร์จพลังงาน นี่จุด ก็สามารถเก็บไปเรื่อยๆแล้วสามารถอัปเกรดที่ นี่ตรงนี้ได้เห็นไหมอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงช่องอุปกรณ์นะเราจะเห็นเป็นเหมือนแบตเตอรี่อ่ะนั่นแหละคือจุดอัปเกรดนะฮะ ส่วนในด้านของร้านค้าเนี่ยจุด ซื้อของเนี่ยมันจะต่างกันนะเราสามารถเอาพลังงานเนี่ยมาอัปเกรดปืนได้ นี่อัปเกรดปืนนะเป็นเวล5สูงสุดเลยได้นะฮะ เราสามารถซื้ออุปกรณ์ส่วนตัวเขียวๆนี่คือตัวชุบชีวิตนะฮะ แพ็คแบตเตอรี่ก็คือตัวพลังงานที่อยู่ด้านมุมบนขวานะฮะโอเคนะ โอเคมันก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ตอนนี้ที่มันจะเป็นปัญหาก็น่าจะเรื่องของการปั๊มยาที่เห็นได้ชัดเจนเลยเวลาสมมุติผมปั๊มยาหรือปั๊มเกาะเนี่ย เวลาสมมุติเราขยับอะไรเอ้ยมีบาร์95ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
There's a bar 95 here.
โอ้ยนั่น การปั๊มยาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เกมอ่ะมันเล่นค่อนข้างง่ายนะผมมอง ถ้าจัดอะไรดีๆด้วยหน่อยมันจะเล่นค่อนข้างง่ายเกาะนี่มีถึงเกาะสีทองนะไม่รู้ผมบอกไปยัง นี่เราจะชาร์จพลังงานจี ฮึบ ส่วนรถในเกมนี้เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะแบบแทบจะมีอาวุธทุกแทบทุกคันนะเกือบทุกคันมั้งน่าจะเกือบทุกคันแหละ เราต้อง reload เปลี่ยนแม็กเรียบร้อยอุปกรณ์แต่งนี่มีถึงระดับสีทองนะฮะก็ ลองหาก็ดูใน map นี้นะฮะมันจะมีถึง
อยากลองหมด
สีทองเลย magazine ทองม่วงนะฮะเราซื้อไปก่อน โอเคตอนนี้เราก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะในจุดๆนี้แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเก็บอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่ใช้ในการ เพิ่มเกราะหรือเพิ่มยาอะไรเงี้ยมันจะเก็บได้น้อย ถ้าเป็นโล่เนี่ยชิลเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ8อันแล้วก็ยาเนี่ยจะเก็บได้แค่5อันนะมันจะไม่ได้ มันก็จะไม่ได้แบบว่าเก็บได้แบบเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่น่าจะเรียกว่าข้อเสียได้มั้งแต่แค่ผมไม่ชอบเท่านั้นแหละ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะมันน่าจะเอ้ยคน อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ตรงพี่วิ่งตามมาได้ตามมาได้ มันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
ลงหัวลงหัว
วงหุ่นไหนวะ
There's a war crab here.
ไหนอะ
Marked a location.
ในบ้าน ในตึกเนี้ยนะ
Marked a location.
โอเคละ โอเคตาย เราสามารถยิงปืนกลางอากาศได้นะฮะ ใช่คนเดียวกันปะน่าจะใช่คนเดียวกันแหละ ใช่ปะ
อืม
โอเค เราจะใช้เป็นปืนโล่นะเราจะได้ไปฝ่าย support ปืนโล่นี่ถือว่าเป็นปืนโกงมากผมบอกเลยปืนที่สามารถตั้งโล่ได้เนี่ยมันจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้
ภาษาที่กูเยอะหาย
นี่อันนี้ก็เป็น ยานพาหนะของเกมนี้ฮะนี่ มันจะเป็นหุ่นยนต์แบบตัวใหญ่มาก เราสามารถขึ้นไปได้นะคนขับจะสามารถบังคับป้อมปืนได้นะนี่น้องผมยิงให้ดูนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะแบบช่วงเด็กๆเนี่ยต้องมีหุ่นยนต์รุ่นนี้หลายๆตัวจะเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าใครควบคุมยานพาหนะโหดๆนี่คือแบบยิงได้เรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวผมจะขี่
มาแล้ววงมาแล้ว
แล้วก็วงเกมนี้โคตรแรงนะฮะผมบอกได้คำเดียวว่าโลแรงมาก ไป แล้วก็เรื่องของ ตัว ยานเขาเรียกว่าไงอ่ะ หุ่นยนต์เนี่ยมันก็ จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ skill มันจะมี skill จำพวกของมันอยู่นะฮะก็ลองกดดู แต่ละตัวแต่ละ skill มันก็จะต่างกันบางตัวก็กระโดดได้บางตัว shockwave อะไรอย่างนี้นะฮะสร้าง damage รอบตัวนะฮะหุ่นแต่ละตัวก็จะมีความเร็วที่ต่างกันอย่างแมงมุมเนี่ยมันเดินช้ามาก ผมจะตายแล้วเนี่ย ปั๊มยาก่อน เนี่ยถ้าขยับนิดเดียวคือหยุดปั๊มเลยนะ บอกเลย โอเคเราปั๊มทีนึง นี่ก็ยังเรื่องของยาเนี่ยมันยังเก็บได้น้อยอยู่แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันจะมีเรื่องของ skill ด้วย ซึ่ง skill เนี่ยมันจะไปเสริมอย่างเก็บกระสุนได้เยอะขึ้นเก็บโล่ได้เยอะขึ้นก็มันน่าจะไปทดแทนตรงนั้นซะมากกว่าแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเก็บยาได้น้อยอยู่ดีนะ ยามันเก็บได้แค่5อัน ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังเก็บ <laughs> เนี่ยแหละมันชอบยกเลิกอะเวลาเราต้องอยู่นิ่งๆอะบางทีอะแต่เกมนี้มันเดินไปปั๊มยาไปได้นะแต่อยู่บนหุ่นมันปั๊มยาไม่ได้หรอก ถ้าเราขับหุ่นเราปั๊มยาไม่ได้นะ เจอคนเหรอ เฮ้ยคนเจอคน มันวิ่งอยู่อะ อยู่บนเขาอยู่บนเขา สองคนสองคน สาม เกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยเข้าเนื้อเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว เกาะแตกเกาะแตก อยู่บนเขาสามตัวเลยอะ เห็นยัง มันหลบไปแล้วอ่ะ ยามานะเกมนี้มันยิงยากพอสมควรนะเอ้ยเฮ้ย เข้าเนื้อเกาะรถ121เกาะรถ121 288รถจะพังแล้ว เรียบร้อยตายคนไทยตาย <laughs> เดี๋ยวขอลงรถก่อนแล้วกัน ขอแบบชาร์จพลังงานนิดนึง เฮ้ยเกาะท้องเฮ้ย โดนยิง บนเขายิงหรือเปล่าวะ ไม่ เกาะแตก เกาะรถพังเรียบร้อยคนไทยอีกแล้วอ๋อมันเกิดใหม่ <laughs> มันเกิดใหม่ จริง มาดีครับยามฮะเกมนี้ เรียบร้อยตาย <laughs> ตาย เกาะห้ามีแบตเตอรี่
อ่า
เก็บไปแล้วมีตกอยู่มาเอาได้ มาเอาได้ ปั๊มยาก่อน บอกเลยครับว่าเกมนี้ถ้าใครพกยานพาหนะนี่คือ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วฮะดังนั้นนี่ควรพกยานพาหนะเอาไว้ยานพาหนะมันค่อนข้างถึกนะเฮ้ยเดี๋ยวขอซ่อมแป๊บหนึ่ง มันซ่อมได้ไหมเนี่ย ซ่อมไม่ได้ โอ้ยวงมาหนีก่อน แอด ไม่ใครยิงวะ แอด
ไปเปิดกล่องข้างๆเลยวะ
จริงเหรอ ไหนวะ เอ๊ะ เฮ้ยเจอแล้ว
บอกว่า airdrop จริงด้วย
สองคนปะน่าจะสองคน เกาะแตก บอดปะเนี่ย เรียบร้อย
ข้างๆเลย
ชิบหายละใครเดี๋ยวพี่มีโล่อยู่อะ เดี๋ยวเปิด airdrop ให้ดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรเกมนี้มันจะมีชุดเกราะไอรอนแมนด้วยนะใครอยากได้ชุดเกราะไอรอนแมนนี่คือแบบว่า
เรื่องเหรอ
เดี๋ยว โดนใครยิง เปิด airdrop อยู่ไม่ว่าง โดนใครวะ กี่คน แป๊บนึงเปิด airdrop ยังไม่เสร็จลงไปก่อน เอ็ม มีคนมา ตรงนี้เหรอ ตรงพี่สองคน เฮ้ยรถปืนไฟ รถปืนไฟมันยิงพี่413โอ้ยเนาะ พี่ยิงคนโย
ว้าว
พี่ก็ตรงนี้ก็เพียบเลย <laughs>
แตก แตก
ไม่แตกไม่แตก
โอ้ย
เออ
แม่
โอ้รถจังคม โอ้ยวงโคตรแรงเลย ว้า ไปแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้นะก็แป๊บเดียวนะมันเล่นไม่นานฮะเราเล่นกันประมาณ10 กว่านาทีได้นะ10 15นาน15 ถึง 20 นาทีฮะเล่นไม่นานสำหรับเป็นเรื่องนี้ มาเล่นก็60 คนอ่ะมาเล่นแป๊บเดียวอยู่แล้วก็ หลักๆก็จะเล่นประมาณนี้ส่วนอีกโหมดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเพราะว่า แค่นี้ก็น่าจะหอมปากหอมคอกันแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับเป็นการอธิบายการเล่นแบบคร่าวๆนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย